ครับพี่น้องบ่าวสิข้านเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิข้านก็อยู่บ้านยายวานครับพี่น้องเนาะ เพื่อมาตามแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องเขาเนาะ คือความหมายก็ต้องตามติดๆครับพี่น้องเพราะยายวานเป็นคนฝันแม่นเราต้องตามติดๆพี่น้องเพื่อสิมีแนวทางให้ เอฟ ซี หรือพี่น้องเขาเนาะผมเองบ่าวสิข้านก็อยู่ที่บ้านยายวานครับพี่น้องเนาะ งวดก่อนนี่ยายวานให้เจ็ดสี่สามครับพี่น้องถือว่าออกสี่สามตรงๆ ส่วนมากยายวานเลขเพิ่นสิเข้าประจำครับพี่น้องเนาะแต่ก่อนผมเองก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่งหูข่าวครับพี่น้องเพิ่งออกคลิปแรกเนาะ นี่ก็สิมาติดตามให้เป็นคลิปที่สองของยายว่านครับพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่สอง รอบสองเนาะพี่น้อง ยายว่านครับพี่น้องเฮาก็มาตามความฝันยายว่านในกันเนาะพี่น้องเฮามื้อนี้ ว่ายายว่าน ท่านฝันนี่ยังครับพี่น้องหรือจังไดเนาะเฮาก็มาตามมื้อนี้ผมเองบ่าวสิข้านก็ได้กาแฟมาให้ทานห่อหนึงเนาะเพราะว่างวดของหนึงผมเองบ่าวสิข้านก็ได้นิดหน้อยครับพอได้ใส่ได้ซอยเนาะ ก็เลย ซื้อกาแฟมาให้ท่าน ห่อหนึ่ง งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ เอฟ ซี บ่าวสิงคานจังไดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามและเขามากดไลค์กดแชร์บ่าวสิงคานเนาะเดี๋ยวเราไปหายายว่านนำกันครับพี่น้องเนาะพี่น้องเฮา
ให้ตัวใดยายให้เจ็ดสี่สามบ่
โซ่ตัวเลขได้ยายงวดเมื่อกี้
งวดที่แล้ว เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
ถือปะ
ออกแปด
เออ
สี่สามครับพี่น้อง
หัน
แปดสี่
ครับครับ
หันมาพี่
สาม
ยาย เออหันตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ครับพี่น้องเนาะที่ยายให้งวดเมื่อกี้ครับพี่น้อง
โอ้ ครับ
เจ็ดสี่สามเนาะ วันที่หนึ่งธันวาเลขออกไปแล้วล่ะพี่น้องเพียงแต่โซ่ให้พี่น้องเบิ่งซื้อเนาะ
จ้าจ้า เออ
ว่ายายให้ตัวนี้เนาะ
อืม
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางหรือความฝันของยายต่อเนาะ
ครับผม
<laughs>
เออ
อ่า
ยายวานคน
สวัสดียายสวัสดีครับอีกครั้งหนึงครับพี่น้อง
อ่าสวัสดีจ้า
ครับผม
อืม นี่ยายว่านเด้อจ้าเด้อ
ครับเป็นยังไง
อ่าผู้จักที่แล้วผู้งามๆนี่แขวก็บ่ตาดอกอยู่
ครับ
<laughs>
แต่ข่าวว่า
อืม
ยายว่านนี่ฝันแม่น ก็สิมาถามแนวทางความฝันของยายมื้อนี้ว่า
ก็จ้า
มีความฝันหรือยังครับผมฝันยัง
ก็ฝันอยู่ก็จักมันสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ฮู้ละนี่
ครับครับผมเป็นยังไงให้ยายเว้าความฝันให้
<laughs>
เอฟ ซี ฟังหน่อยครับผม
ฝันว่า เขาเอาเนื้อหมูมาป้งในเตียงนะ ก้องบักไง
โอ
หนึ่ง้
เอาเนื้อหมูมาให้แล้ว
เออมีทั้งเนื้อแดงเนื้อขาว
ฝันฝันดี
ทั้งน้ำมันทั้งหยังละว่าเออก็เลยว่าให้ร้านน่ะนั่งเผาไว้เดี๋ยวหมาเดี๋ยวไก่สิเอาไปกิน
เออ
ก็เลยว่าจั่งซี้ วันนี้มันมีแต่เสียง ไปกระซิบในหูว่า ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามโอ
มันว่า เออ
้
<laughs> ก็เลยหูมาขึ้นห่วย ก็เลยบอกบอกลูกว่าไม่ฝันคือฝันจังสี่วะกำลังตี
อืม
ก็เลยว่าหมู่วานพอดีเลขเล่าออกก็เลยลองเบิ้ง
เดี๋ยวรอเบิ่ง
ยี่สิบบาท
เขาเต็มๆเลยห้าสาม
<laughs> ก็เลยมันมันออกยังล่ะสามหาสามบ่
สามห้าสามครับเฮียน
สามหาสาม
ครับ
มันก็ได้แต่สองตู้ดิ
อื
หาสาม
ม
ก็บ่ได้หลายดอกยี่สิบบาทพอได้ค่าขน้มลูก
โอ
อู้ได้ค่าขนม
<laughs> ลูกหลานหลานหลาย
ทำมาครับพูดนะยายเนาะ ครับ
เทวดาก็โปรดว่าหลานหลายโพด
เออ
ครับผมโอ้ตอนนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นเขามากระซิบในข้างหูบ่ครับ
จ้ามีแต่เสียงแต่บ่เห็นคน
บ่เห็นคนได้ยินแต่เสียง
แต่ว่าเสียงคือเสียงผู้หญิงนี่ล่ะ
โอ้เสียงผู้หญิง
แต่ยายว่าสิว่าพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางป่านนี้ล่ะ
โอ
คิดคิดนะเพราะว่ามือออกที่สามนะว่าที่เลี้ยงให้กิน
้
โอ้
จะได้กะอย่าให้ลูกหลานคายหน้าเด้อว่า
โอ้เรียกเพิ่นยังนี่
เลี้ยงเพิ่นนี่แหละจังได้ฝันได้ศูนย์ศูนย์หาสามนี่
ศูนย์ห้าสาม
จ้า
โอ
เดี๋ยวให้ยายเว้าความฝันที่ว่าสี่สามงวดอ่าที่ที่ที่แล้วนะเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งมาใหม่นะเราอยากให้
้
เอฟ ซี ได้ได้รู้ว่ายายฝันจังไดแหน่
ที่ สี่สามงวดที่ผ่านมานั้น
แม่นครับ
เพิ่นว่าเลขมันออกแล้วเด้อเพิ่นว่า
โอ้
อืมตัวนี้เพิ่นว่ามันออกแล้ว
ตอนนี้เขามากระซิบมาฮ้องให้ฟังคือเก่า
เออตัวนี้ห้องแต่ก็บ่เห็นคนคือกันนี่มีแต่เสียง
เสียงผู้หญิงคือเจ้าเก่าบ่ครับคนเก่า
เสียงเสียงผู้หญิง
คนเก่าเนาะ
คือเก่า เพิ่นว่าก็เลยถามว่าออกตัวใด
เออ
สี่สามเพิ่นว่า
โอ้
สามตัวเด้เจ็ดสี่สามเพิ่นว่า
ป๊าดเสียงดังฟังชัดเนาะยายเนาะ
<laughs> เออออกก็ออกไปที่แล้วว่าในความฝันน่ะก็ได้ว่าตื่นก็ว่าแต่เรื่องจริงนะก็เตือนตื่นถึงก็คิดที่ทวนคิดเบิ่งฝันตัวนี่ว่า
โอ้
ก็เลยไปจดไว้อย่าลืม
จดไว้เลยลืม
<laughs> เออนี่ตัวตัวนี้เพิ่นบ่ได้ว่ามันออกแล้ว
เพิ่นบ่ว่าออกแล้วแต่ว่ามาบอกซื่อๆ
เพิ่นว่า แต่เพิ่นบอกซื่อๆเพิ่นว่าศูนย์สี่สามโอ้ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสามเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
อืม แต่ว่าเนื้อหมูน่ะเพิ่นก้องให้ไว้ละแต่บ้านเลขที่ก็เจ็ดห้าละกันไว้ตั้ง
อันนี้คือยายได้จดเจ็ดห้าบ่
จ้า
โอ้
แต่ว่าเนื้อหมูเพิ่นก้องไว้แต่เสียงเพิ่นกระซิบน่ะศูนย์ห้าสาม
ครับ
อืมแต่มันสิตึกหรือบ่ตึกก็บ่ฮู้นะในความฝันเนาะ
นะครับตามที่มีประสบการณ์ผ่านมานี่ถ้ายายฝันแบบนี้นี่เลขสิเข้าบ่ยายว่า
กับบ่ฮู้บางเทื่อมันก็เข้าบางเทื่อมันก็เข้าก็ยายก็บ่ฮู้หยังว่า
โอ้โห
ในความฝัน
ครับ
ก็เลยลองเบิ่งเหล้าเมื่อวานนี่แล้วก็เลยมันได้ไป <laughs> ยี่สิบบาท
งานบ่ได้ตามมาครับพูดนะยายเนาะ
เออ
ครับ ฝันว่าเพิ่นแต่ตัวนี้บ่ได้ก็บ่บ่ได้ฮ้องบอกเนาะ
บ่เพิ่นกระซิบใส่หู
แต่อาจจะมากระซิบ โอ้
ตัวนี้
ยายได้ยินเต็มๆเลยเนาะ
เต็มๆเลยแหละก็จำได้หมด ศูนย์ห้าสามเพิ่นว่ามันเพิ่นกระซิบ
อื มเป็นเลขงามเพียงใหญ่
จ้ะ
มันได้ตียายก็เจ็ดสิบห้าเนาะ
เจ็ดห้า
ครับ
แต่ว่าเขาเอาเนื้อในในความฝันน่ะมีเนื้อมากองไว้หน้าติอันในเตียงหน้าบ้านนะแล้วจังเพิ่นกระซิบ
โอ
เนื้อมากองไว้ให้แล้วจังกระซิบไปบอกว่าศูนย์ห้าสามนะ
้
<laughs> ก็เลยคือเอออย่าลืมก็เลยจดไว้เดี๋ยวไปที่ทิน
ยายนี่ได้เลี้ยงภูมิเจ้าที่แล้ว ก็เลยไปฝันวันเถาะ
เออ
ฝันว่าเขาเอาเนื้องัวมาให้เนื้อหมูมาให้
เนื้อหมู
เออเนื้อหมูมาให้
อืมมันกองไว้แล้วก็เพิ่นกระซิบนี่ละ
โอ้
อืมจากบางทีอันไหนแนวความฝันเนาะ
เออเป็นความฝันเป็นแนวทางเนาะ
อืม ไว้แนวทางอืม
เฮาก็บ่ฮู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใด
เออกันห่วงสัตว์ใหญ่สัตว์เอามัน
เออ
แล้วนี่แล้วศีล
ศูนย์ห้าสามแต่ว่ามันก็ไปต่างประเทศเมื่อคืนแต่บ่แน่อาจสิออกไทยอีกก็ได้เนาะ
อืมประเทศลาวเนาะมาทิ้งไว้ทุกคน สมบัติทั้งมวลเรียกส่วนไรนาที่เจ้าอุตส่าห์ทำมาแต่ต้นใช่เป็นของเจ้าจะเอาติดตน
อ๋อ
มันไม่มีผลให้คนอื่นไป
โอ้
เงินบาทหนึ่งนั้นลูกหลานใส่ปากสับปะเลอยังควักไม่อยากให้ใช้ในธนาคารลูกหลานเอาไปต่างแข่งแย่งใช้หมดไปไม่นาน <laughs> ตอนนี้ก็พอ
ยาย บ่บ่บ่หรือยังคือลำนี้เลยบ่ยายมาเองก็น้องเฮ็ดจังได๋
<laughs> มันก็ได้เอ็นอันนั้นถือ
ขอ
ถืออันนั้นธงหวานมาเนาะไปถือลากาที่ธงหวานมา
เออ
ตกปุ๊
อืมลำเลย
ก้มเจ็บสมบัติทั้งมวลเรียกสวนไรนาที่เจ้าอุตส่าห์ทำมาแต่ต้นใช่เป็นของเจ้าจะเอาติดตนมันไม่มีผลให้คนอื่นไป <laughs> ก้มเก็บธงหวานแตกอะเนี่ยหรือไม่ได้กินซ้ำ
ยาย รับขอบคุณ เอฟ ซี ได้บ่ลำ
ลำเบียบ
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องจังซี่นะ
เออก็ขอบต้นนั้นใช่ก็บ่หูแม่จะสิเว้าแบบใดมีแต่
บ่
<laughs> มีแต่อวยพรให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเวละอืม
เออนั่นน่ะ
เนี่ยให้เขาหาพันก็ได้กลับมาหาละหาราช
โอ้
<laughs> หาพันล้าน
เดี๋ยว หาฝรั่งเนาะยายเนาะ
เออเออ เดี๋ยวมาเอง
เดี๋ยว เรื่องเรื่อง
ทำความดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
โอ้สาธุโมทนาเนาะทำความดีเนาะ
เวลาตุกๆได้ยากสิมีผู้เศรษฐีใจบุญซอยเหลือเฮาอยู่ดอกละมีทางออกจนได้ล่ะ
งานที่ล่ะมี มีคนขี่มาเขามาซอยเนาะ
อืมมีขี่มาขาวมาซอย <laughs> เนี่ย
อย่าจะว่าขาแต่หมามัน
เอออย่าฆ่าหมามัน <laughs> เออ
เรื่องเด็กก็ สีรับจะได้ต่อ
เอ่อวันนี้ก็จะคุยเรื่องเลขต่อเนาะ
เออ
ครับยายพอดียาย
นั่นเรียกกับ เว่าไปแล้วเด้
เออเว้าไปแล้วแต่ว่าสิเว้าความฝันที่ว่าฝันได้เลี้ยงเจ้าที่ก่อนเนาะ
อืม
จ้า
เลี้ยงเจ้าที่แล้วกลับมานอนฝันว่า เขาเอาเนื้อหมูมาให้
เออ
แล้วเขามากระซิบตัวเลข
กระซิบตัวเลขเนี่ย
อืมศูนย์ห้าสาม
ในหู แต่ก็บอกเออแต่เพิ่นบ่ได้ว่ามันออกแล้วล่ะแล้วก็เขากระซิบบอกซื้อ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้ บอกคือสุดก่อนเนาะ
จ้า
ไอ้สุดก่อนนี่เพิ่นสิบอกว่าเลขออกแล้ว
เออเออ
เนาะ เลขออกแล้วเอ่อสี่สามพอดียายก็ได้ถามเพิ่นไปว่าสามตัวเด้
เออ เออ
เจ็ดสี่สามเนาะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นแค่มากระซิบซื่อๆ
เออ กระซิบใส่หูเออ
บ่ได้บอกเรื่องว่าเลขออกแล้วเนาะ
กระซิบว่าศูนย์ห้าสามเพิ่นว่าซั่นอืม
เออศูนย์ห้าสาม
งามเพียงงามเพียง
อืม
ศูนย์ห้าสามเนาะบ่ได้บอกเรื่อง
โอ้ยสาธุให้เทวดามาโปรดในเถอะ
ครับปกติเนาะยายเนาะ
อืมอืม
ศูนย์ห้าสามเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวเลขเขียนไว้แล้ว เนาะ
แม่นเอาให้
ให้ยายโซ่เนาะน้อยๆพอจะได้เบิ่งเบอร์โทรยายถามเลขนำนี่เป็นตัวใหม่เด้อพี่น้องสิบหกธันวาเนาะที่ยายว่าตัวเลขตัวนี้ผมเองบ่าวสิคาดสิบอกให้ฟังว่า
ครับ
เพิ่นบ่ได้ฮ้องบอกว่าเลขออกแล้วแต่ว่าตัวนี้มากระซิบ
มากระซิบ
ซื่อๆครับพี่น้องมันสิแตกต่างกันกับความฝันของรอบแรกของยาย
จ้ะ
ผมเองบ่าวสิคาดก็สิมาตามเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เมื่อคืนที่ว่าบอกบอกตัวนี้ก็มันไปต่างประเทศแล้วไปเพื่อนบ้านเนาะแต่บางเทื่อมันอาจสิมาไทยอีกก็ได้ว่าได้
อืม
ก็การความฝันของยาย ว่านี่ฝันแตกต่างกันครับพี่น้อง ส่วนมากยายเพิ่นสิบอกว่าเลขออกแล้วตัวนั้นมันสิแม่นพี่น้องเนาะแม่นว่ายาย
อืมเออเออจ้าจ้า
เออตัวนั้นสิแม่น
ตอนนั้นแม่น
ครับพี่น้องผมเองบ่าวสิคาดก็สิมาตามเรื่อยๆล่ะพี่น้องสิมาตามเรื่อยๆเนาะ จนเลขออกคนละเนาะยาย
<laughs>
ก็ให้แนวทาง เอฟ ซี นะเนาะ
โอ้ยมันมาเนี่ยแต่
เออให้แนวทางเอฟซี
เทวดาเขาโปรดกับมันละ
ให้แนวทาง
ครับ
เอฟซี
เออ
นี่ตัวยาย
พี่น้องเฮาเพื่อเป็นสะพานบุญเนาะยายเนาะ
โปรดพี่โปรดน้องไปจ้าจ้า
เป็นสะพานบุญ
อ่ะอ่ะ
อ๋อถือว่าตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นสุดท้ายขอให้ เอ่อคุณยายนี่ร่ำอวยพร ให้ เอฟ ซี เออ
<laughs>
ไปสักก่อนเนาะ
ลำอวยพร มันมีแต่
ล่ำจะได้
ตัวนั้นก็แม่นได้แล้วบ่
ตัวไหน
ฟังเอาทอนนั่น
บ่เป็นหยัง
นะ
เอาอีกก็ได้
อัน
ยังบ่ทันได้
บักละบ่ทันมีบ่
เออ
บ่ทันมีบ่ทันมีเอา
บ่ทันมีข่อยเอาอีกก็ได้
บ่เอาแต่ก็เอาหน่อยนึง
ครับ
<laughs> แต่ว่าอยากสั่นเลยล่ะ
เออบ่เป็นหยัง <laughs> ธรรมชาติเนาะ
ปกติล่ะยาย
<clears throat> สวัสดีค่ะ ยายวานเด้อนี่จ้าลูกหลานเอ้ยกันอันนั้นยายวานล่ำเสียงกะจักสั้นแน่ กันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในเด้อจ้า
ครับผม
เราฟังเอาตอนคำสอนโลกใหม่ ไผผู้ยังบ่หูเขิงแก้วสิหอนคน เราฟังเอาเด้อพี่น้องเพิ่นสิหอนหาคนดี ไผผู้มีศีลธรรมสิอยู่เคิงข้าข้าง ไผเดินทางผิดเส้นทำตนเป็นคนชั่ว มันสิรอดกระดงบ่มีข้างแผ่นครึ่ง ครึ่งแผ่นนี้ได้ชื่อว่าครึ่งคำ เป็นคำสอนพ่อผู้โท เฮาตั้ง เพิ่นได้วางเอาไว้โพสีโหมใหญ่ สิเอาคนเก่าอยู่สนโพกวางให้อยู่เย็น โพต้นนี้บ่ได้ปลูกตามดิน เป็นโพศีลโพธรรมหวานมาแต่เมืองป่า เว้านำธรรมคงงูคู่เฮาหักสอนจัง คำพระสังฆเจ้าโบราณเท่าเพิ่นว่ามา พระศรีอริยะเพิ่นได้สร้างโพสามหม เอาคนเข้าอยู่จนโพกวงให้หมเย็น นี่หากแม่นคำสอนบอนพระองค์นำทางสี อันว่าโพสีสามตนคนเฮาสิได้เพิ่ง ตกมาหอดถึงก่อนตอนท้ายศาสนา พระศรีอานเพิ่นสิลงมาคนเอาคนผู้ประเสริฐ เลือกแต่ผู้ลำเลิศกระทำสร้างแต่บอนดี อันว่าพวกปล้นจี้เรื่องโหดสามัน โยมพิบันมาจับเข้าสู่อเวจีกวาง ให้ทำดีเอาไว้ เอาตนเข้าคม มนุษย์สาโลกกวงคนสิลมเท้าตาย เพิ่นสิมาเลือกไว้สามห่มโพสี ให้พอดีกับขึงคำแก้ว มันหักถึงเขาแล้ว คนเฮาอย่านอนอยู่ ให้พากันตื่นสอนอย่านอนนิ่งสิเพิ่งไผ นี่เดี๋ยวนี้เสียงธรรมเจ้าองค์พุทโธกำลังส่อง มองไปใส่กะเจิดจ้าแสงธรรมเจ้าส่องมา หวังให้โลกนี้กว้างปวงประชาชาวโลก พ้นจากมันหมู่หายใจเจ้าสิอยู่เย็น อย่าพากันเกียจคร้านเด้อท่านผู้ถือศีล ถ้าไปกินน้ำพระผู้เพิ่นมีบุญล้น ไปผู้ทนเอาได้ มีใจมันเที่ยงกะสิถึงแห่งห้องวิมานแก้วอยู่เย็น ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่อานิจจัง ว่าแต่สังขาราบ่เที่ยงตรงดอกเด้อป้า
นี่ก็ยาย เอาโอเคเนาะจังไดก็ขอ ขอบคุณยายว่านเนาะ
บ่ทันจบตอนใดได้ยังยาวเออขอบคุณหลายๆไอ้จ้า
เออบ่เป็นหยังครับ เออเอาสำเร็จไว้ก่อน
เขาก็บ่ทันได้กินด้วยเสียงต่อไปสิบ่รอด
เขาบ่ทัน เยอะกันแล้วนะขอบคุณยายว่านนะ
อ่าขอบคุณหลายๆเออจังได้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยล่ะเอ้ย
ได้ทั้งโชคได้ทั้งมวลได้ทั้งการล่ำเนาะยายเนาะ
อืม เออเอออ่าอ่าอ่า
ขอบ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่น
วันนี้ก็ขอขอบคุณ
คอยฟังจนคอยลืมเลยนะมื้อนี้
ขวัญยืนให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย
เสียงมวนเฮียง
โอ้ยมัน
โอ้
มันบ่ม่วนดอกนี้ยายว่าบ่ม่วนเลยล่ะ
ผมว่าเลยนะ
อืม
แต่คนอื่นเขาฟังก็มวนเนาะยาย
มัน มันสั่นแหม มันสั่นล่ะ
อืม
โอ
แต่ก่อนน่ะแขวสิมีเต็มปากมันก็เสียงมันก็ดีกว่านี้
้ โอ้
นี่มันออกทั้งปากทั้งหยังมัน คือว่าล่ะเนาะเฒ่าแก่แล้วก็เนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาเสียก็บ่คือยังน้อย
ครับผมเองบ่าวสิงคานขอบคุณยายว่านหลายๆเนาะที่ให้แนวทางเอฟ
แม่นล่ะเนาะเออ เออขอบคุณจ้าเออเออเออ
ซี บ่าวเชียงคานหรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะผมเองบ่าวเชียงคานขอขอบคุณอีกเทื่อเนาะ
จ้าจ้า
ครับผมสวัสดีครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีค่ะอืมอืม รวยรวยไปใจมาใจให้มีแต่คนหักคนหอม
กันทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ
สาธุสาธุ
ให้มีแต่คนเออคนแพง
คือ
ให้ตลอดปลอดภัยอย่าอันตรายทั้งปวง
ยาย
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอาหังวันทามิ ทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสโหต
สาธุสาธุ
ุ
ปังๆทุกคนนะครับร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
เออปังปังรวยรวย แต่ก็อย่าเสี่ยงหลายเด้อมันการเสี่ยง จักจะมีจักมันสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ฮู้ละในความฝัน
ครับ
ครับ
อืม
ยาย